ซึ่งมีอัตราโทษจำคุก1 ปีปรับไม่เกิน 30,000 บาทในส่วนนักศึกษาเนี่ยมาแจ้งข้อหานะครับในข้อหาประกอบกิจการและดำเนินการแบบ การแบบนี้ได้นะครับมีอัตราโทษจำคุก3 ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาท ก็มีหลักฐานพร้อมครับ ส่วนด้านดำเนินคดีก็ให้ทางเจ้าที่ทหาร ครับจะเตรียมหลักฐานมาพร้อมครับ สำเนาใบอนุญาต นะฮะ
จะดำเนินการ
ก็แล้วแต่ที่ตำรวจ จะแจ้งความ ว่า
สำหรับหลักฐานที่เรานำมานะ ในคลินิกดังกล่าวเนี่ยมีหลักฐานอะไรที่เกี่ยวข้องกับ
อ๋อก็มีหลักฐานส่วนครับ
เกี่ยวกับ
อ๋ออันนี้ไม่ได้บ่งชี้ตรงนั้นนะเป็นหลักฐานในการดำเนินสถานการณ์มากกว่าครับ เราก็เจ้าของนี่แหละฮะ
แล้วตัวแพทย์อะ คือนายแพทย์พิสิทธิ์หรือเปล่าครับ
ก็ตัวแพทย์เป็นเจ้าของด้วย
นายแพทย์พิสิทธิ์หรือเปล่าครับที่จะแจ้งความ
ไม่ขอบอกดีกว่านะเดี๋ยวถามเจ้าที่ตำรวจเนาะ
ก็คือวันนี้แจ้งทั้งเจ้าของ
ข่าวแจกแหละตามข่าวแจก
คือแพทย์กี่คนครับที่จะแจ้งความ
คนเดียว
หมายถึงว่าเป็นทั้งเจ้าของแล้วก็คนทำเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อย่างนี้จะต้องมีการไปชี้จุดเกิดเหตุอีกรอบกับพนักงานสอบสวน
อ๋อไม่ฮะไม่ฮะไม่มีแล้ว แจ้งความเดี๋ยวถ้าตำรวจเป็นหน้าที่
สบสบ้างหรือยัง
ไม่เคยมาเลยครับ
แล้วจะมีการเข้าไปตรวจคลินิกอื่นเพิ่มเติมบ้างไหมคะหลังจากนี้
ตอนนี้ยังไม่มีฮะยังไม่มีครับ
คดีนี้จะเชื่อมโยงไปยังพ่อชาวญี่ปุ่นได้ยังไงคะ
เป็นหน้าที่ตำรวจนะ ส่วนเราเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องคลินิกกับตัวแพทย์เท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องอื่นเป็นเรื่องของแพทย์นะครับ
หลักฐานที่เอามาค่ะมันเป็นอะไรอะคะที่ทำให้เรามั่นใจว่าสามารถเอาผิดกับเขาได้
อ๋อสำเนาใบอนุญาตนะครับสำเนาใบอนุญาต แล้วบันทึกปากคำเขาไว้แล้วจังหวัดล่วงหน้าแล้ว
ได้มีการพูดคุยกับเขาบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยฮะหลังเกิดเหตุไม่ได้คุย
ติดต่อไม่ได้
พยายามติดต่อบ้างไหมคะ
อ๋อติดต่อไม่ได้นะฮะ ครับ
10 แห่งไหมคะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ทำไมถึงแจ้ง
โอเคนะครับ
คุณหมอแค่คนเดียวที่เป็นเจ้าของ
เพราะเขาเป็นเจ้าของนะฮะเขาเป็นผู้ดำเนินการ
แล้วคุณหมอที่จะทำการ
ไม่มีในนั้นไม่มี นะในบัญชีนะฮะ โอเคนะครับ
และที่บอกว่ามีคลินิกอีกสถานพยาบาลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกันประมาณอีก12 แห่งนี้คือยังไงนะคะ
42อ๋อก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะตรวจสอบนะ
ตอนนี้พบข้อมูลหลักฐานมาก
ยังครับยังไม่เจอ
มีแผนการต่อไปข้างหน้าของเรา
ก็ต้องตรวจสถานการณ์นะ
นั่นที่
อ๋อยื่นให้
ครับครับ
ครับกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
ก่อนนะครับ
ครับถือค้างก่อนครับ
ขอรับคำแนะนำจาก
อ๋อผู้ชื่อรับผิดชอบเรื่องข่าวประชาสัมพันธ์และ
อ๋อ แล้วทางพี่ชาตรีก็เป็นนิติกรนะโอเค
ของผมเป็นนิติกรครับ ครับ
ก็
พี่กุ้งไหม
มา แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับ อ IVF คลินิกเวชกรรมเฉพาะทางสูตินรีเวชนะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 8 นะครับที่เราได้ร่วมกับเจ้าที่ตำรวจกองสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจลุมพินีและเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจลาดพร้าวนะครับได้ร่วมดำเนินการตรวจสถานพยาบาลนะครับตามหมายค้นของศาลนะครับ ที่ อ IVF คลินิกเวชกรรมเฉพาะทางสูตินรีเวชนะครับ ก็พบว่าในชั้น 12A เนี่ยเป็นฐานบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ว่าขณะทำการตรวจค้นนั้น เราก็ได้ขึ้นไปขอตรวจค้นในชั้นที่ 15 ก็พบว่ามีสภาพและก็สถานที่ เอื้ออำนวยต่อการประกอบกิจการสถานพยาบาลนะครับ ในส่วนของชั้น 45 เนี่ยจะมีความผิดในข้อหาประกอบกิจการและดำเนินการสถานพยาบาลโดยไม่อนุญาตเนื่องจากนะครับ สถานที่เช่าในชั้นที่ 15 เนี่ยผู้ที่เช่าเนี่ยก็คือ นายแพทย์ที่เป็นเจ้าของคลินิก อ IVF ชั้นที่ 12A นะครับเป็นชั้นเดียวกัน ส่วนชั้นที่ 12A เนี่ยมีความผิดตามมาตรา 34 วงเล็บ 2 เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยทาง ท่านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการคุณภาพนะครับได้นำพนักงานเจ้าที่จากกองกฎหมายนะครับโดยท่านผอ.ภัทรพลนะครับไปดำเนินการตรวจสถานพยาบาลแห่งนี้ในชั้น 12A และได้มีบันทึกปากคำไว้แล้วนะครับของคุณหมอก็พบว่าคุณหมอเนี่ยสถานพยาบาลของคุณหมอเนี่ยไม่ได้ผ่านการรับรองจากราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยแต่ประการใดเลยซึ่งเป็นการขัดต่อมาตรฐานของประกาศของแพทยสภานะครับแล้วก็จึงทำให้เกิด ผิดกฎหมายสถานพยาบาลนะครับ
ซึ่งเป็นผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจนครบาล 5ก็เป็น ท้องที่ที่ ดูแล บริษัท อาคารอะไรนะฮะ ออน IVF นะครับอาคารซูบาเชลสุขุมวิท 20ในฐานะที่เป็น ท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับท้องที่ที่เกิดเหตุเราก็ได้รับ ประสานจากทาง ท่านพี่ชาตรีนะครับแล้วก็ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดสทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลาดพร้าวของกองบังคับการตำรวจนครบาล 4ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องสอบสวนหาความเชื่อมโยงนะครับว่าที่มาอย่างไรถึงได้มาถึง บริษัท อ IVF ตรงนี้นะครับมีความเป็นมาอย่างไงตรงนี้ตอนนี้เราได้ทราบว่าที่มาที่ไปเนี่ย มีความเชื่อมโยงกันเนื่องจากว่า สถานที่ IVF เนี่ยเป็นสถานที่ ถูกพาดพิงถึงก็ได้มีการ มา ดำเนินการนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องนี้นะครับ ก็คงจะต้อง รับเรื่องไว้แล้วก็ สอบสวนรายละเอียดเพื่อที่จะ สอบสวนดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้อง ต่อไปนะครับ ก็คงจะ มีเท่านี้นะฮะใครมีอะไรจะซักถามอะไรยังไงไหมฮะมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
หลังจากนี้เข้าไปตรวจค้น
อะไรนะครับ
หลังจากนี้เข้าไปตรวจค้นอีกไหม
อ๋อหลังจากนี้จะเข้าไปตรวจค้นอีกไหมใช่ไหมฮะก็ได้มีการตรวจค้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ทั้งกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ในหลายส่วนนะครับที่ไปตรวจค้นเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมตามที่คุณ พิชาตรีได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับตอนนี้ก็คงจะต้องสอบสวนรายละเอียดแล้วก็ สอบสวนพยานหลักฐานต่างๆถ้ามีความจำเป็นก็อาจจะต้องไปตรวจเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
ตรงนี้เราจะ
ซึ่งผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คงจะต้อง เรียกมาในการที่จะสอบสวนเพิ่มเติมให้ได้ความชัดเจนนะครับ
มีการออกหมายเรียกแพทย์มาหรือยังครับเจ้าของคลินิก
ยังเพิ่งวันนี้เพิ่งจะได้รับแจ้งนะครับเพิ่งจะได้รับเรื่อง ก็คงเป็นขั้นตอนต่อไป
แล้วกรณีถ้าสมมติว่าแพทย์ถ้าออกหมายเรียกแล้วไม่มาค่ะหรือว่าหนีการจะไม่เข้ามาให้การสอบสวนเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะมันมีกระบวนการทางกฎหมายยังไงบ้างอะคะ
ครับ ถ้าเป็นแพทย์ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องหรือตกเป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับมันก็มี ขั้นตอนของกฎหมายอยู่แล้วนะครับว่าเราจะต้องมีหมายเรียก ไปเพื่อที่จะ เชิญมาในการที่จะ สอบสวนดำเนินการนะครับถ้าไม่มาก็อาจจะต้องพิจารณาขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไปนะครับ
คาดว่าจะออกหมายเรียกได้ภายในกี่วันคะ
เรารับแจ้งวันนี้เรียบร้อยแล้วเราก็คงจะออกได้เลยนะครับ ก็คงจะต้องสอบสวนพยานให้ครบถ้วนแล้วก็ออกได้เลยนะฮะ
คือหมายเรียกนี่คือออกวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็จะพยายามให้เร็วที่สุดนะครับ
พยานที่ท่านบอกนี่พยานใครบ้างคะที่ท่านคิดว่าจะใช้เป็นพยาน
ก็พยานที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับตั้งแต่เจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งเป็นผู้กล่าวหา แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่าย ผู้สืบสวนนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายตำรวจนะครับ พยานที่เกี่ยวข้องกับสถานที่เกิดเหตุพยานที่เกี่ยวข้องที่มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน ในการที่มา ดำเนินการในพื้นที่สน.ลุมพินีว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งหมดนะครับ
นายแพทย์พิสิทธิ์นี่ยังอยู่ในเมืองไทยอยู่
ยังไม่ทราบนะครับ
แพทย์ไม่มีใบรับรองฮะไม่มีใบรับรองจากราชวิทยาลัยสูติฮะมีแต่วุฒิบัตรจากราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์อย่างเดียวเท่านั้น
แล้วการนำไปใช้มันต่างกันยังไงคะระหว่างวุฒิบัตรกับใบรับรองอะค่ะ
อ๋อวุฒิบัตรก็ใช้ในการเปิดคลินิกได้อยู่แล้วฮะแต่ในส่วนกรณีที่จะทำเด็กหลอดแก้วหรืออุ้มบุญเนี่ยก็ต้องมีวุฒิบัตรอีกฉบับหนึ่งในเรื่อง การเจริญพันธุ์วัยเจริญพันธุ์นะฮะจะมีวุฒิบัตรอีกฉบับหนึ่ง
หมายถึงเฉพาะทางไปเลย
นะครับ เฉพาะทางเหมือนกันฮะวุฒิบัตรก็คือเฉพาะทาง
แล้วเขาไม่ได้อนุญาตให้ทำสิ่งเราอย่างเดียวใช่ไหมคะ คือไม่มีเฉพาะทางทั้งตัวคุณหมอทั้งสถานพยาบาล
หมายถึงว่าเฉพาะทางทางสูตินรีเวชนะคะ
อ๋อสูตินรีเวชนั้นได้ทำได้เบื้องต้นได้ทำอยู่ในกรณีที่หญิงตั้งครรภ์ปกติที่ทั่วๆไปแต่ในกรณีที่ทำอุ้มบุญหรือว่าจะทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยนะครับก็ต้องมีวุฒิบัตรอีกฉบับหนึ่งนะฮะ
สถานพยาบาลก็ไม่มี
ตัวสถานพยาบาลเองก็ไม่ได้รับผ่านการรับรองยังไม่ได้ยื่นคำขอเลยนะครับยังไม่ได้มีการรับรองจากราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยแต่ประการใด
นอกเหนือจากนายแพทย์พิสิทธิ์แล้วนะยังมีนายแพทย์อื่นที่เข้า ทำครั้งนี้ด้วยไหมฮะ
เบื้องต้นนี้ไม่มีฮะเบื้องต้นนี้ไม่มีครับ
ส่วนสถานบริการเนี่ยฮะทำเด็ก อุ้มบุญมาแล้วสักกี่คนนะ
อันนี้หลักฐานไม่เจอเลยครับเพราะว่าวันที่ไปตรวจค้นไม่เจอครับ
เปิดมาตั้งแต่
ปี54ฮะ ปี54สำนักงานปี54ฮะ
สถานพยาบาลมีแพทย์แบบนี้หมุนเวียนกี่คนนะคะ ใน
โดยหลักแล้วคลินิกเนี่ยก็มีแพทย์ประจำอยู่แล้วหนึ่งท่านฮะ
มีแพทย์ที่ทำแบบนี้อยู่ในสถานพยาบาลแห่งนี้อีกกี่รายอะคะอย่างของกรณี
ที่ตรวจพบเบื้องต้นเนี่ยมีอยู่ท่านเดียว
แต่ส่วนของตำรวจนะท่านผู้การนะหากหมายเรียกมาสอบปากคำด้วยใช่ไหมท่าน
ถูกต้องครับถูกต้อง
ทางตำรวจมีข้อมูลหรือยังฮะว่านอกจากนายแพทย์พิสิทธิ์แล้วยังมีนายแพทย์ท่านอื่นไหมฮะ
ยังเลยนะครับตอนนี้เรากำลังจะเริ่มสอบสวนนะครับ
ถ้าตรวจสอบแล้วคนเกี่ยวข้องเป็นกรณีชาวต่างชาติค่ะเราจะ ขอ
เหมือนกัน เหมือนกันคนไทยนะครับ
ค่ะแล้วขอโทษนะคะแล้วผู้ใช้จ้างวานนะคะจะมีความผิดตามพรบนี้ไหมคะ
ผู้ใช้จ้างวานจะมีความผิดไหมนะครับก็คือตามกฎหมายอาญาเนี่ยผู้ใช้จ้างวานผู้สนับสนุนก็เหมือนกับตัวการนะครับก็ เราจะต้องสอบสวนไปว่า เป็นความผิดด้วยหรือเปล่านะครับก็คงจะต้องสอบสวนนำข้อเท็จจริงมาพิจารณาเป็นเรื่องๆไปนะครับ
ท่านคะและในส่วนของตอนนี้ที่ข้อมูลจากทางสถานทูตญี่ปุ่นที่เราได้มาตอนนี้ได้เบาะแสไปถึงตัว คนที่เขาอ้างว่าเป็นพ่อเป็นน้ำเชื้อไหมคะ
ยังเลยนะครับตอนนี้เราก็ คือพื้นที่ของเราเนี่ยของเราลุมพินีตอนนี้เราก็ได้รับทราบข้อมูล จาก เพียงแค่เป็นสถานที่นะครับ ที่เกิดเหตุของบริษัท ออล ไอ วี เอฟ จำกัดเท่านั้น ส่วนข้อมูลลึกๆที่ปรากฏเป็นข่าวหรือว่าเป็นรายงานพิเศษอะไรต่างๆ ตามสกู๊ปอะไรเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เรายังไม่ได้รายละเอียดนะครับ ก็ขอใช้เวลาสอบสวนก่อนครับ
ขอ ยืนยันฮะเอาความผิดแน่
ครับขอบคุณครับท่าน
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ